สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสยามไทยอัปเดตอยู่กับผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์ครับคุณผู้ชมครับในช่วงโควิด ซึ่งหลายคนบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอวิกฤตอะไรที่ยาวนานขนาดนี้นะครับ หลายครั้งเนี่ยอาจจะเป็นวิกฤตสั้นๆ แต่ว่าโควิดเนี่ยนานแล้วก็ทำให้ สิ่งที่มีอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยล่มสลายกันเลยก็ว่าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจร้านอาหารนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่หรือไม่วันนี้ผมมีวิธีการแบบลัดขั้นตอนจริงๆนะครับแล้วก็ใช้เงินอย่างประหยัดที่สุดในการที่ท่านจะกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งถ้าท่านอยากจะคิดจะทำธุรกิจทางด้านร้านอาหาร แต่ธุรกิจนั้นและวิธีการจะเป็นอย่างไร วันนี้ขอต้อนรับดรรุ่งโรจน์เจือสนิท ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร Smart Academy และยังเป็นผู้ก่อตั้งเพจโค้ชบ๊อบกูรูรีสอร์ทสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอถามนิดนึงนะครับ
ครับ
สิ่งที่คุณบ๊อบได้คิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะช่วยคนที่ อาจจะล้มสลายหายไปจากโควิด หรือคนที่อยากจะสร้างธุรกิจ หลังโควิด อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ด้วยวิธีการสั้นๆ แนวคิดยังไงครับผม
แนวคิดก็คือว่าหลังจากที่เกิดโควิด
ครับ
หนึ่งเก้ามานะครับจะเห็นได้ว่าหนึ่งเมื่อโลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนะครับการดำรงชีวิตก็เปลี่ยนฉะนั้นเราก็มองว่าจากประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็คิด
ครับ อือฮึ
วิธีการเราจะทำยังไงที่จะให้ความรู้กับคนที่สนใจธุรกิจร้านอาหารเราก็เลยเปิดคำว่า
ครับ
Smart Academy มาครับ
คำว่า Smart Academy มันอาจจะต้องพ่วงหนึ่งเทคโนโลยี
ครับ
สองก็คือเรื่องของเดี๋ยวนี้เนี่ยหน้าร้าน ที่มันจะต้องเสียค่าสถานที่ค่าเช่า และพนักงานเสิร์ฟอะไรอาจจะไม่จำเป็น Delivery กันอย่างเดียวเลย คืออันเนี้ยคือการผสมผสานกันกับเทคโนโลยี และก็หลักสูตรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
ใช้อะไรบ้าง
เอ่ออย่างเช่นตอนนี้ที่ใน Smart Academy ที่เราทำหลักสูตรอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่าหลักสูตรครัวทำเงิน
ครับ
นะครับครัวทำเงินก็คือใช้ครัวที่บ้านนะครับ
อืม
เอ่อเป็นการปรุงอาหารนะครับ
ครัวที่บ้าน
ที่บ้านครับ
ที่บ้าน เพราะฉะนั้นบ้านเราครัวจะเล็กจะใหญ่ใครจะสน
ฮะ ใช่
ร้านก็ไม่จำเป็นต้องมี เพราะว่าเราไม่ได้สนใจที่จะต้องมีโต๊ะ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 แล้วก็จะต้องมีคนมานั่ง
ครับเพราะว่าจะเห็นว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์โควิดสองปีมาเนี่ย
ครับ
ที่ที่รัฐบาลเขาประกาศห้ามนั่งทานเนี่ย
อ่า
ก็เราก็นั่งทานอาหารไม่ได้
ครับ
ฉะนั้นคนลูกค้าผู้ประกอบการก็ต้องหันมาใช้หาร้านที่ที่ที่หนึ่งใช้บ้านตัวเองหรือไปเช่าสถานที่ทำครัวอาหารอย่างเดียวเพื่อจะการส่งให้กับลูกค้า
ครับ
นะครับฉะนั้นแนวคิดนี้เราก็เลยคิดหลักสูตรของครัวทำเงินขึ้นมา
จาก new normal กลายเป็น next normal แล้วไอ้ next normal เนี่ยมันก็จะเป็นวิถีที่ปกติแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปร้านอาหารแต่ร้านอาหารนั่นแหละทำส่งมาให้เรา
ครับ ครับ ใช่
ครับ
ฉะนั้นสิ่งที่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 อยากแนะนำก็คือว่าเมื่อลูกค้าไม่ไปนั่งทานร้านอาหาร
ครับ
เราสามารถที่ปรุงอาหารที่บ้านแล้วไปส่งให้ลูกค้าก็ได้
อ่
ครับ
เอาอย่างนี้ผมขอถามนิดนึง
ครับ
ในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็นผู้อยู่ในธุรกิจอาหาร
ครับ
นะครับ ตั้งแต่โควิดมาเนี่ยพอจะทราบไหมครับล่มสลายปิดไปเนี่ย
ฮะ
หลักพันหลักหมื่น
โอ้มากกว่านั้นครับเป็นมากกว่ามากกว่าแสนกว่า
มากกว่านั้นนะ มากกว่าแสนเลยนะ
ใช่เลยครับเพราะว่าในที่ผมมองนะธุรกิจที่ผ่านโควิดมามีอยู่สามระดับ
ครับ
ระดับแรกก็คือหนึ่งก็คือไม่ไหวนะครับก็คือปิดกิจการไป
ปิดถาวรไปเลยเอาแบกหนี้แบกสินไปด้วย
ปิดถาวรไปเลยที่ที่หนึ่ง เออแบบนี้แบกหนี้แบกสินไปด้วยนี่นี่คือคือแบบที่หนึ่ง
<laughs> ครับ
ส่วนแบบที่สองเนี่ยคือเอ่ออยู่รอดนะครับก็คือประคับประคองตัวเองให้อยู่รอดนะครับคือประคับตกประคอง
อืม ครับ
นะครับใช้คำว่าประคับประคองนะ
ก็คือจากร้านใหญ่หรือว่าร้านที่มีต้องมีพนักงานเยอะๆโต๊ะเยอะๆแทบจะไม่เหลือแล้ว
ใช่ก็พยายามที่จะขายอาหารในผ่านช่องทาง
อืม
Delivery นะครับเพื่อต้องการที่เลี้ยงลูกน้องอะไรพวกนี้นะครับอันนี้เพื่อให้ให้พยุงให้อยู่รอด
ครับ อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็ประเภทที่สามคือขายดีขายดีหมายความว่าถึงโควิดเกิดแต่ใช้ช่องทาง Delivery เนี่ยครับ ส่ง
อ๋อเออเออ
นะครับส่ง
วิกฤตกลายเป็นโอกาสเลย
วิกฤตก็กลายเป็นโอกาสเลยนะอย่างเช่นอย่างเช่นยกตัวอย่างบางบางคนนะครับก็ขายหมูปิ้งหมูย่างนะครับหรือว่าขายข้าวผัดกะเพราอย่างเดียวอย่างเงี้ยนี่คือคือเพราะว่าวิกฤตทำให้คนเป็นโอกาสครับ
ครับผม อืม ครับผมเอาละครับสำหรับท่านที่ตั้งใจดูอยู่ตอนนี้นะครับเตรียมปากกาจดเลยนะและที่สำคัญก็คือในช่วงท้ายรายการผมก็จะแนะนำเอ๊ะวิธีการเข้าไป รู้จักกับ คุณบ๊อบหรือว่าโค้ชบ๊อบกูรูรีสอร์ทเนี่ยเข้าไปที่เพจอะไรยังไงเขามีหลักสูตรแบบไหนราคาเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าอย่างที่เราบอกเนาะรายการของเราก็ต้องให้ความรู้ก่อนเรื่องอื่นตามมาทีหลังนะครับผมโอเคเรามีแปดขั้นตอนถ้าเกิดว่าท่านกำลังเจอวิกฤตขนาดนี้เนี่ยท่านจะดูแลตัวเองประคองยังไงให้อยู่รอดปลอดภัยและสำหรับคนที่อยากจะกระโดดเข้ามาใหม่แม้ว่าจะล้มหายตายจากไปแล้วนะเราจะมาปลุกวิญญาณปลุกความสนใจตั้งใจของท่านให้กลับมาด้วยธุรกิจ ทางด้านของร้านอาหารอีกครั้งหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งของแปดวิธีขั้นตอนที่หนึ่งคือ
ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องปรับตัวให้เร็ว
ครับ
ปรับตัวให้เร็วเพราะว่าแน่นอนแหละสิ่งที่โควิดเกิดถูกไหมเราควบคุมไม่ได้ถูกไหมครับงั้นเราต้องปรับตัวให้เร็วพอเราปรับตัวให้เร็วเสร็จแล้วเนี่ยเรามีร้านอาหารอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
เราต้องหาช่องทาง ว่าช่องทางไหนบ้างที่พอจะทำให้เรามีรายได้
ครับ
ถูกไหมครับถ้าเราเห็นช่องทางอย่างเช่น
อืม
Delivery โอเคเราก็สามารถทำอาหารขายได้ถูกไหมฉะนั้นเราต้องมองทุกช่องทางที่ก่อให้เกิดรายได้ของเรา
ยังจะถ้ายังคิดว่าจะพึ่งพาด้วยการเปิดหน้าร้านมีโต๊ะมีโต๊ะมีโต๊ะ เปลี่ยนใหม่แผนสองต้องมี
ใช่ใช่ฉะนั้นเราก็ต้องมองว่าหนึ่งเราไม่มีหน้าร้านแล้ว
อ่า ครับ
เราก็ต้องหา ว่ารายได้เราเกิดอะไรบ้าง ก็คือทำอะไรทำอาหารกล่องขาย
อืม
อ่าพวกอาหารกล่องอะไรพวกนี้ถูกไหมครับ
ครับ
โอเคพอเราทำอาหารกล่องได้แล้วเสร็จ เราก็มีช่องทางขายตอนนี้ที่ที่ที่ได้รับความนิยมก็คือพวกแอปต่างๆนะครับเราไม่ต้องไปส่งเองก็ได้ถูกไหมอันนี้เดี๋ยวจะมีการคุยอีกครั้งหนึ่งว่าการทำช่องทางของ
ครับ อ่า
Delivery เป็นอย่างไรนะครับ
ครับ
ฉะนั้นสิ่งจำเป็นอีกข้อหนึ่งก็คือว่าผู้บริหารหรือเจ้าของกิจการต้องคิดให้เร็วทำให้เร็ว
อืม
เพราะว่าในยุคนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนวันต่อวันนะครับเพราะว่าผู้
ครับ อ๋อ เปลี่ยนวันต่อวัน
พฤติกรรมลูกค้าถูกไหมยกตัวอย่างแล้วกันว่าตอนนี้ไม่ต้องไปทำงานถูกไหมก็อยู่บ้าน work from home นึกถึงจะกินอะไรต้องออกไปไหมไม่ต้องออกก็ใช้โทรศัพท์โทรผ่านแอปอะไรพวกนี้
อื ม ครับ อืม เพราะฉะนั้นอากงอาม่าอาป้าที่ไม่ทันเทคโนโลยี คุณต้องเปิดใจแล้วนะเพราะถ้าคุณตามไม่ทันเทคโนโลยีมันข้ามคุณไป
ใช่
วันให้ลูกให้หลานเข้ามาบริหารโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเปิดแอปได้ติดต่อธนาคารหักออนไลน์ได้
ใช่
ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้นะ
ครับ
เสร็จเลย
ถูก
อืม
ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผู้ประกอบการต้องมีนะครับถ้าผู้ประกอบการไม่มีเนี่ยแน่นอนเราก็ไม่สามารถสู้วิกฤตโควิดตรงนี้ได้
ครับผม
ครับ
ขั้นตอนที่สองครับ
ครับขั้นตอนที่สองสิ่งที่ที่มองหาคือว่าเราต้องรู้ความต้องการของลูกค้าก่อน
อืม
ว่าสมมุติผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านนี้นะครับว่าลูกค้าแถวนี้ต้องการอะไร
อืม
ต้องการกินอาหารประเภทไหนเราต้องหาความต้องการของลูกค้ายกตัวอย่างว่าถ้าลูกค้าอยากจะกินราดหน้าโอเคเราจะทำส่งได้ไหมหรือจะกินผัดไทยจะทำส่งได้ไหมนะครับโดยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลังจากที่วิกฤตโควิดมาเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
คนก็หนึ่งตกงานก็อยู่ที่บ้านเราก็บางทีก็ใช้หมู่บ้านของตัวเองนะครับปรุงอาหารแล้วก็ส่ง
อืม หาลูกค้าให้เจอ
ทำ หาลูกค้าให้เจอ
บางทีเนี่ยเราคิดนู่นเลย ปกติเราเรารอไง รอลูกค้ามาแต่คราวนี้ลองเปลี่ยนใหม่
ครับ หา เปลี่ยนก็คือหาความต้องการของลูกค้าให้เจอ
เราหาลูกค้าให้เจอ อ้าวผมขอย้อนผมขอทีมงานช่วยผมนิดนึงนะครับ ผมขอย้อนกลับไปเดี๋ยวคนตามไม่ทัน ขอเริ่มตั้งแต่แผ่นแรกก่อน แปด วิธีการปรับตัวธุรกิจร้านอาหารยุค New Normal นะครับ โอเคนะ แผ่นแผ่นที่หนึ่งนะครับ แปด วิธีการปรับตัวนะครับอ่าถัดไปอีกอ่านะครับ ถัดไปนะ แล้วก็ไปข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่หนึ่ง หนึ่งต้องปรับตัวให้เร็วหรือว่า fast change นะครับ ไปแผ่นต่อไปนะครับอ่าอันนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาค่อยมาทวนกันอีกทีหนึ่งอย่างรวดเร็ว
ครับ
ตอนนี้เราเข้าไปสู่แผ่นที่สอง
ครับ
ต้องปรับตัวให้เข้าหาลูกค้า
ครับ
นะครับอ่ะแผ่นที่สองนะเชิญครับ
ฮะ ครับ ก็คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าลูกค้าต้องการอะไร
ครับ
ถูกไหมถ้าเราต้องรู้ว่าความต้องการของลูกค้าคืออะไรเราก็ไปหาสินค้ามาขายเพื่อตอบสนองเขา
อืม
นะพอตอบสนองเขาได้แล้วถูกไหมสิ่งที่จะบอกก็คือเราจะทำยังไงให้เขาเกิดความพึงพอใจกับสินค้าของเรา
ซึ่งมันเป็นเรื่องยากนะสำหรับผู้ประกอบการอาจจะเป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราเนี่ย
เออ
โดยปกติแล้วเขาเรียกว่าอะไรตั้งรับไงตั้งรับ
ใช่
เราไม่คิดว่าจะรุก
อ๋อครับ
ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็คือรับก็คือรอลูกค้ามารอลูกค้ามา
ใช่ ครับครับแต่หลังจากนี้ไปหลังโควิดเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตรงนี้ก่อนเราก็ต้องวิ่งไปหาลูกค้า
เออ ครับ อืม
เพราะว่าอย่างง่ายๆเลยตอนนี้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยลูกค้าเนี่ยจะอยู่บนแอปบนออนไลน์ดังนั้นคนจะใช้
อ่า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 
โทรศัพท์ที่มากดังนั้นเราพยายามทำยังไงที่เมนูเอยสินค้าเราต้องอยู่ใน
ครับ
ออนไลน์ให้ได้
เมื่อสักครู่นี้คุณบ๊อบพูดถึงเรื่องของในหมู่บ้าน
ใช่
แค่หมู่บ้านอย่างเดียวนะแทบไม่ต้องไปไหนเลยนะแค่นี้บางทีก็รับไม่ไหวไม่หวาดไม่ไหวแล้วเนาะ
ฮะ ฮะ ใช่ เพราะว่าในหมู่บ้านที่จะบอกให้คือหนึ่งบางทีมีไลน์กลุ่มหมู่บ้าน
ครับ อ๋อเออรายกลุ่มหมู่บ้าน
อ่ามีไลน์กลุ่มหมู่บ้าน โอเคสมมติหมู่บ้านนี้มีสองอ่าสมมติมีพันหลังถูกไหม
นี่ก็หลายพันหลังแล้วนะ เออ
อ่าไลน์กลุ่มหมู่บ้านโอเคเราทำอะไรไปถูกไหมเราก็สามารถที่ส่งรูปไปในไลน์ว่าวันนี้มี ผัดกะเพรานะวันนี้มีก๋วยเตี๋ยวอะไรพวกนี้ถูกไหมอ่าคนก็จะเห็นถูกไหมพอหลังจากนั้นเสร็จเขาจะสั่งเราแค่วันสมมติว่ามีพันหลังคานะ
อืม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  ครับ
ปกติแล้วหลักการคิดก็คือบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราใช้อัตราส่วนคูณไปสามคน
อ่าพ่อแม่ลูก
อ่าก็ได้พ่อแม่ลูกก็คือ สามพัน
ครับ
ถูกไหมฮะและหลังจากนั้นเสร็จก็ก็คนที่เห็นเนี่ยก็สามารถที่จะออเดอร์หรือว่าสั่งเราได้
โอ้แค่นี้ก็ล้นแล้ว
แค่นี้ก็ล้นแล้วครับฮะ
ไม่ต้องทำอย่างอื่นเนาะสามพันสามพันเจ้าอ่ะสามพันที่เนาะ
ใช่ ใช่
หมดแล้วไปข้อที่สามครับผมข้อที่สามคือ ข้อที่สามต้องมีการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ
ฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าในในเป็นผู้ประกอบการยุคใหม่เนี่ยต้องเรียนรู้ตลอดเวลาที่ผมบอกว่าหนึ่งโลกมันเปลี่ยนเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันเปลี่ยนถูกไหมถ้าเราไม่เรียนรู้ได้ไหมไม่ได้
ครับ อืมฮึอืม ไม่ได้
ไม่ได้นะครับพอเราเรียนรู้แล้วเสร็จเนี่ยแหละเราก็ต้องไงลงมือทำ
สิ่งหนึ่งที่ผมต้องเรียนรู้คืออะไรรู้ไหมครับแม้กระทั่งผู้ผู้ซื้อนะ
ฮะ
ผู้ซื้อตอนนี้ยิ่งโควิดมานะผมไม่แตะเงิน
ครับ
ผมไม่แตะแบงก์ผมไม่แตะเหรียญผมกลัวเชื้อโรคเนาะเพราะฉะนั้นผมก็หักบัญชีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไปร้านไหนแล้วคุณไม่มีบริการหักบัญชีนะคุณจบเลยนะเขาไม่ซื้อเลยนะ
ครับ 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 ใช่ ถูกถูกต้องครับอันนี้ถูกเลยครับปัจจุบันนี้เขาเรียกว่าโลกไอ้ไอ้ยุคของดิจิตอลนะยุคไร้เงินสดถูกไหมทุกอย่าง
ครับ เออ cashless เนี่ย
อยู่อยู่อยู่บนบนมือถือทั้งนั้นเลย
ครับผม
ครับฉะนั้นอันนี้ถ้าเราไม่รับถูกไหม
อืม
คนที่จะลูกค้าที่มาใช้ก็รู้สึกว่า ร้านนี้ไม่ทันสมัยเลยเออไม่
ไม่ทันสมัยเลย ก็เขาไม่อยากจับเงิน
ก็ไม่อยากจับเงินถูกไหมไม่ทันสมัยเลยอันนี้
<laughs> อ้าวทีนี้ในเรื่องของผู้ซื้อผู้ขายเรื่องของเงินตรา
ครับครับ ฮะ
และในเรื่องของการปรับตัวและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆในเรื่องของร้านอาหารต้องทำยังไงครับ
ครับ ในในในเรื่องในเรื่องของร้านอาหารถูกไหมสิ่งที่ปรับตัวหลังจากที่หนึ่งหลังจากที่เราวางเครื่องมือว่าหาความต้องการของของลูกค้าได้แล้วถูกไหมนั้นสินค้าที่เราขายเนี่ย
ครับ อืม
มันต้องมีคุณภาพ
อ๋อ
อ่า มันต้องมีคุณภาพด้วย
เพราะเขาเพราะว่าเขาไม่ได้มาเจอที่ร้านนี่
ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เจอที่ร้านเราอย่างเดียว
เออ แล้วเดี๋ยวนะถ้าเกิดเขาไม่พอใจนะเขาด่าเลยเขาด่าออนไลน์นะ
เออ
เขาด่าลงโซเชียลนะ
<laughs> เขาลงโซเชียลเลยครับอันนี้อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมาก
<laughs> นะ
นะครับฉะนั้นเขาลงออนไลน์เลยอันนี้อันนี้
อืม ผมผมผมเห็นอย่างหนึ่งนะโค้ชบ๊อบช่วยช่วยช่วยบอกผมหน่อยช่วยบอกแนะนำหน่อย
ครับ ครับ
เอ่อเดี๋ยวนี้เนี่ยในออเดอร์เวลาที่เราสั่งออนไลน์เนี่ยมันก็จะมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยหวานมากหวานน้อยเอาผักเอาน้ำปลาเอาช้อนส้อมมายังถามหมดเลย
ครับครับ ครับ ครับ ฮะ
ให้ให้เราใส่ไอ Detail ลงแบบเนี้ยลงไปในคำสั่งสั่งคำสั่งอาหารใช่ไหมฮะ
เออเออไม่ครับคือเวลาออเดอร์เขาบอกออเดอร์สินค้าอย่างนี้เสร็จ
ครับ
ถูกไหมครับดังนั้นคนที่เขาจัดเซตอาหารเนี่ยต้องรู้ว่าหนึ่งเนี่ยร้านมีช้อนนะมีน้ำเอ่อน้ำพริกมีมีพริกหรือมีน้ำปลาเนี่ยเขาจะจัดเป็นเซตให้
อ่า ครับ อ่า
นะครับสมมติว่าเราลืมช้อนเนี่ยเขาก็ต้องโทรมาสั่งฉะนั้นการทำธุรกิจ Delivery เนี่ยสิ่งจำเป็นสำคัญที่สุดต้องส่งเอ่อมอบอาหารที่มีคุณภาพแล้วก็ต้องถูกต้องด้วยนะครับว่าต้องมีน้ำจิ้มนะซอสอะไรพวกนี้ต้องมีให้เขาครบเพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยลูกค้าก็โทรมา
ครับ อ่า ครับ อะไรควรมีต้องหมดต้องมีให้หมด
ต้องมีให้หมด
อ่า
อ่าฉะนั้นเขาเรียกว่าถ้าเราไม่มีหมดลูกค้าก็จะโทรมา complain
อืม
พอ complain เสร็จแล้วเราก็ต้องวิ่งไปส่งอีกรอบหนึ่งเสียเวลาเราฉะนั้น
เสียเวลาเราเนาะ เออ
การทำ Delivery เนี่ยนี่คือมันต้องละเอียดละอ่อนมันต่างกับที่ขายหน้าร้าน
ครับ อืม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 
หน้าร้านนี่มองเห็นถูกป่ะคุยกันต่อหน้า
ครับ
แต่ Delivery เนี่ยอาหารเนี่ยผมยกตัวอย่างแล้วกันนะครับพอพอลูกค้าสั่งมาปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเราต้องทำอาหารภายในสามสิบนาทีห้ามนาน
ครับ
ถ้านานนี้ได้ไหมไม่ได้ลูกค้าจะได้อาหารช้า
ไม่ได้ อ่า
อ่าฉะนั้นจะต้องรีบทำให้อย่างน้อยเนี่ยให้ภายในสามสิบนาที
อ๋อเอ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 อ
แล้ววิ่งไปส่งอีกประมาณสักสิบนาทีฉะนั้นเนี่ยถ้าสามสิบบวกสิบก็เป็นสี่สิบก็ได้
สี่สิบเข้าไปแล้ว เย็นแล้วนะเริ่มแล้ว
เย็นแล้วนะถูกไหมเออฉะนั้นอาหารที่เราทำเนี่ยเราต้องควบคุมสมมติเราทำอาหารแค่สิบนาที
เออเออเออ ครับ อืม
นะแล้วใช้เวลาวิ่งอีกสิบนาทีก็ยี่สิบนาทีลูกค้าก็ได้อาหารแล้ว
ครับ อ่า
เออฉะนั้นเวลาพี่สั่งแอปถูกไหมฮะเวลาเวลาคุณหมอสั่งแอปเนี่ยจะเห็นว่า หลังจากแอปมารับเนี่ยรถก็จะบอกแล้วมาจอดที่ร้านนี้แล้วนะรออาหาร
อ่าอ่ามันจะบอกหมดเลย
แล้วจากนั้นเสร็จจะออกมาถึงแล้วถึงแล้วนะโอเคฉะนั้น
ครับอืมอืม
ก็จะรู้ว่าลูกคนคนคนไปรับอาหารที่ร้านแล้วจะมาส่งเราถึงเรากี่โมงอันนี้คือเทคโนโลยีตอนนี้มันทันสมัยครับ
มันจะมีระบบ
ฮะ
tracking ให้เราตามล่าได้ด้วย
ครับ tracking ให้เราตามล่าได้ตลอดเวลา
อ้าวซึ่งเราก็คุยแล้วระหว่างประเด็นที่สามกับประเด็นที่สี่มันจะคล่อมกันอยู่
ครับ
หัวข้อที่สี่ก็คือต้องมีการปรับตัวใช้เทคโนโลยีถูกไหมครับซึ่งมันจะคล่อมกันอยู่มีอะไรอยากจะเสริมประเด็นนี้ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ก็หนึ่งที่ผมบอกว่าหนึ่งเนี่ยเทคโนโลยีนี้ยกตัวอย่างแล้วกันว่าการทำธุรกิจร้านอาหารตรงนี้นะครับก็คือเอ่อเราต้องใช้ออนออนไลน์ออนไลน์ก็คือผ่านแอป
ครับ ครับ
แอปก็จะมีหลายประเภทอย่างเช่นผ่าน Grab หรือว่า ไลน์ แมน Food Panda หรือว่า Robinhood หรือว่าแบรนด์เดี๋ยวนี้เกิดขึ้นเยอะเลยอันนี้คือจะช่วย
ครับ อืมอืม
ช่วยในการส่งให้เรานะครับอันนี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเรื่องนี่คือเว็บนั้นเราต้องใช้สื่อพวกนี้ให้ได้
ครับ ตามไม่ทันยังมีไหมเวลาที่คุณบ๊อบไปไปสอนยังมียังมีรุ่น
อ่า
รุ่นไหนดีอะรุ่นพ่อยังยังมีไม่ทันไหมฮะ
อ๋อคือคือตอนนี้ถามว่าคนรุ่นสมมติเอาห้าสิบขึ้นแล้วกันนะหรือว่ารุ่นพ่อเดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วครับหลังจากที่โครงการรัฐบาลเนี่ยมีมีอะไรมีสวัสดิการคนละครึ่งเนี่ย
คนละครึ่ง อ่า
เดี๋ยวนี้ถนัดการใช้เรื่องเครื่องมือถือเปลี่ยนเทอร์มโลกให้มันเปลี่ยน
เออเออเออ
เอ่อเมื่อก่อนที่ผมไปสังเกตนะ
ครับ
คนที่ใช้ไม่เป็นในซื้อตลาดเนี่ยถูกไหมแต่คนขายบอกมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้สอนให้อ่าเพราะว่าผมว่าคน
ครับ
เราเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะ
คนขายเป็นแล้ว
คนขายเป็นแล้วก็ลูกค้าก็ตอนนี้ก็ต้องพัฒนาตาม
ครับผม
นะครับ
ไปข้อที่ ห้า ปรับเปลี่ยนวิธีการหารายได้พัฒนาธุรกิจให้มากขึ้นเช่นอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ โอเคถ้าปรับเปลี่ยนนะครับสิ่งแรกก็คือหนึ่งที่ผมบอกเมื่อกี้คือช่องทางการขาย
ครับ
งั้นช่องทางการขายเนี่ยเราต้องดูว่าเรามีช่องกี่ช่องทาง
อืม
นะครับโดยเฉพาะถ้าเป็นร้านอาหารนะครับช่องทางที่หนึ่งสมมุติว่าหน้าร้านถ้าหน้าร้านเนี่ยเราก็เรียกลูกค้าเข้ามาที่ร้านกินนั่นคือหน้าร้านนะครับอันนี้กลับมาปกติแล้วเพราะว่าตอนนี้เราอนุญาตให้นั่งได้
ครับ อืม
อันที่สองคือ take away take away ก็คือซื้อกลับบ้านถูกไหมซื้อ
ครับ มาที่ร้านแต่ซื้อกลับไป
ซื้อมาที่ร้านได้ซื้อกลับไปที่บ้านอ่าอันนี้อันอันอันที่สองแต่ว่าอันที่สามก็คือทำ
อ่า ครับ
delivery
Delivery ไปส่ง
ไปส่ง
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือไปส่งไปส่งให้เดี๋ยวนี้คือใช้แอปก็สบายนะครับเราแค่ทำอาหารให้ได้แล้วก็ไปส่งให้ได้
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเราเรียกว่าระบบ catering
คืออะไรอะ เออ
catering ก็คือคือเอ่อสมมุติว่าบ้านพี่รับจัดงานใช่ไหมครับ
ๆ ๆ ๆ ครับ
โอเคผมก็เอาอาหารออกไปบริการให้เลย
อ๋อ ไปทำถึง
ไปทำถึงที่ให้เลยที่บ้านเลยถูกไหมฮะ
ถึงบ้านเลยถึงที่เลย อะฮะ
โอเคอันนี้ก็เวลามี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 อีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็นำเสนอได้จากนั้นเวลาเราทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราก็ต้องไล่ก่อนว่าช่องทางรายได้เรามาจากไหน
อืม ครับ
ครับอันนี้คือเรื่องหนึ่งนะครับพอเรามีช่องทางรายได้เสร็จเนี่ยสินค้าที่เราต้องมี
อือฮึ
สมมติปรากฏเรามีเมื่อก่อนเรามีอยู่ยี่สิบเมนูเราก็ต้องมีเมนูที่ใหม่บ้างนะครับไม่ใช่ขายยี่สิบเมนูใหม่ตลอดเลยขายเมนูเดิมถูกไหม
อ๋อ ครับ
ไม่ไม่ได้ลูก
ก็อาจจะมี Special ขึ้นมา
ใช่อาจจะมีเมนูใหม่รสชาติใหม่อะไรพวกนี้เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ผักปลาตามฤดู
ถูกไหม ถูกต้องผักปลาตามฤดูหรือว่าเมนูสุขภาพอะไรพวกนี้ถูกไหมฉะนั้น
เออ ครับ
ในแบรนด์ของเราเนี่ยเราเขาบอกว่าเราต้องหาเรียกว่า signature ของแบรนด์เราก่อน
อื
ว่าสินค้าที่เป็น
มๆ ๆ ๆ
signature ของเราอะไร
ครับ
แล้วเราจะมีอะไรเป็นองค์ประกอบ
อ๋อ ต้องหา ต้องหาจุด ต้องหาตัวหลักให้ได้ก่อน
ตัวหลักให้ได้ก่อน
เมนู เมนูขาย
ใช่
นึกถึง นึก นึกถึงเมนูนี้ นึกถึงเรา นึกถึงเรา
ใช่ใช่แล้วต้องหา
เออ
signature ก่อนแล้วเราก็มาต่อยอดว่าอันนี้ต้องต้องไปในทิศทางไหน
ครับ อืมอันนี้ยากเนาะเพราะว่าผมเห็นใคร
เออ ไอ้ไอ้ไอ้นี้
ๆ ก็ขายเหมือนกันหมด แล้วก็สุดท้ายไม่มี
อ๋ออันคือคืออยากจะบอกว่าร้านอาหารที่ขายดีเนี่ยต้องไปถามหรือเราต้องไปถามว่าเขาขายดีเพราะอะไร
อะ ที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็ได้ไง อา
signature เขาคืออะไรทำไมลูกค้ามามานั่งเต็มเลยถูกไหม
ครับ
เออมันต้องมีโจทย์ตรงนี้ก่อน
อือ
ถูกไหมฮะฉะนั้นเวลาเราขายดีเนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยร้านนี้เพราะว่าหนึ่งอาจจะเป็นอาหารมีหลากหลายหรือว่า food variety นะครับอันสองก็คืออาหารอาจราคาไม่แพงอย่างเงี้ยทุกคนก็จับต้องได้อะไรพวกนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น
ๆ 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 ครับ อือ ๆ ๆ ๆ ครับ อา เพราะฉะนั้น เราขายอาหารน่ะ ตัวอาหารนี่แหละสำคัญ
ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาพนักงานเสิร์ฟนุ่งน้อยห่มน้อย เพราะว่าวันหนึ่ง นุ่งน้อยห่มน้อยมันอาจจะไม่มี
ครับ
มันโควิดเพราะฉะนั้นตัวอาหารสำคัญ
ครับ ครับอาหารพอได้อาหารที่เป็นเป็นเป็นตัวมาตรฐาน
เออ
signature แล้ว
ครับ
ต่อไปมันจะมีองค์ประกอบที่ที่บอกเมื่อกี้ก็คือเรื่องของการบริการก็จะตามมาว่าการบริการดีไม่ดีอะไรก็ตามมานะครับหรือว่าต่อไปเรื่องของบรรยากาศร้านก็จะตามมาว่าเฮ้ยเข้าไปนั่งแล้วได้ชิลๆสบายอันนี้ตามมาถูกไหมและสุดท้ายเราต้องกลับไปที่การสร้างแบรนด์
อือฮึ ครับ อืมอืมอืม
ให้คนรู้จัก ถ้าเราเป็นร้านของผู้ประกอบการที่เราไม่เคยสร้างแบรนด์เลยไม่ได้ลงโซเชียลเลยอันนี้ไม่ได้เลยครับไม่มีใครรู้จักเลย
อา ครับผม
ครับ
ข้อที่หกปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานเพื่อควบเพื่อ
ครับ
ความคุ้มค่าในค่าใช้จ่ายขององค์กร
ครับฉะนั้นสมมติร้านอาหารสมมติเราเปิดร้านอาหารถูกไหมสิ่งที่เราหนึ่งเราต้องก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่เราจะลดคืออะไรบ้าง
เป็นอย่างไร ครับ
ในเริ่มต้องไล่มาเลยแล้วหนึ่งเรื่องของพนักงานเราต้องต้องจ้างให้เหมาะสม
เรียกว่าครึ่งหนึ่งของร้านเลยแหละมั้งโดยปกติเนาะค่าใช้จ่าย
ใช่ ใช่ยกตัวอย่างว่าเมื่อก่อนเราใช้พนักงานยี่สิบคนแต่เจอโควิดเราขายดีหรืออาจจะต้องลดเหลือแค่สิบคน
คนงานเนี่ย อา ครับ
อันนี้ครับแล้วก็หลังจากนี้ได้ลดค่าใช้จ่ายแล้วพนักงานหนึ่งคนเนี่ยเราก็ต้องทำเป็นทุกตำแหน่ง
Multi skill นะ
multi skill
ไม่ใช่มาเป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วจะไม่ล้างจานไม่อะไรในยุคโควิดมันทำไม่ได้ต้องช่วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้ใช่ต้องช่วยกันอันนี้ก็มียกตัวอย่างนะครับเหมือนน้องคนนี้เป็นแคชเชียร์พอสุดท้ายแคชเชียร์อย่างเดียวได้ไหมไม่ได้จากแคชเชียร์ย้ายไปทำ
ครับ ครับ อืม
packing แพ็คอาหาร Delivery อย่างนี้ก็ได้
ครับ
ถูกไหมหรือว่าถ้าเขาสนใจครัวเราก็ต้องสอนให้ทุกคนเนี่ย
อืม
เอ่อให้
ครับ
ให้ให้เป็นแต่ว่าเขาเรียกว่าให้ rotate งาน job กันได้
เพราะฉะนั้นมีสองทางนะ
ครับ ฮะ
ผู้ประกอบการก็จะเลือกหรือต้องฝึกพนักงานให้เกิดทักษะหลากหลาย
ใช่
ขณะเดียวกันพนักงานเองก็ต้องเปิดใจที่จะไปฝึกอย่างอื่นด้วย
เอ่อเขาเรียกเปิดใจเรียนรู้
อา
ให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาเนี่ยยุคนี้มันไม่ได้
ครับ อืม ไม่ได้คือสุดท้ายเนี่ยสถานการณ์มันจะบีบเอาแล้วก็ต้องเลือกคนที่
ครับ ใช่
เก่งรอบด้าน
ใช่
เออ
ครับแล้วก็
ข้อต่อมาครับเชิญครับ
ครับก็อันหนึ่งหลังจากเราเราดูจากเรื่องของค่าใช้จ่ายแล้วถูกไหมฉะนั้นร้านอาหารถึงจำเป็นที่สุดคือต้นทุนราคาซื้อ
อืม ครับ
ฉะนั้นเราต้องไปไล่ว่าต้นทุนอาหารเราที่ซื้อมาเนี่ย จากมาจากแหล่ง ผลิตแล้วอย่างสูงไหมถ้าสูงเราสามารถ
อ๋อ
ทำยังไงให้ซื้อของราคาถูก
ครับ
แต่ครับเพราะว่าถ้าต้นทุนอาหารเราแพงเนี่ยทำให้ต้นทุนเราราคาสูงถูกไหมฮะกำไรเราก็จะน้อย
อื มๆๆๆ ครับ
อันนี้ผู้ประกอบการก็ต้องมาไล่ดูว่าสินค้าตัวไหนที่ราคาสูง นะครับแล้วก็จะหาแหล่งผลิตใหม่ที่ราคาต่ำกว่า อันนี้นี่ต้องต้องเจาะลงไปนะครับแล้วก็ถ้าเรามีหลายๆสาขาเรามี
อืม ครับ
volume เราก็สามารถต่อรองกับซัพพลายเออร์ได้ นะครับฮะ
อาเดี๋ยวรายละเอียดไปคุยกันในช่วงสองเพราะว่าในช่วงสองเราก็จะเข้าสู่หลักสูตรกันแล้วนะ
ครับ
โอเคมาข้อที่เจ็ดปรับเปลี่ยนระบบวิธีการทำงานขององค์กรต้องปรับยังไงบ้าง
โอเคปรับยกตัวอย่างง่ายๆคือเมื่อก่อนสมมติขั้นตอนในการทำทำงานเรามีถึงว่ามีสิบขั้นตอนเราอาจจะลดเหลือห้าขั้นตอน
ครับ
ถูกไหม
เอาสมมุติเอาขั้นตอนสอง สามไปรวมอยู่กับหนึ่งอ่า
เป็นรวมกันไปรวมกันเพราะว่าเราจะได้ประหยัดเวลานะครับหรือว่าตอนนี้ที่เห็นได้ชัดเลยขององค์กรคือ
ครับผม
work from home จะเห็นว่า
อ๋อ
เราก็ไม่ต้องประชุมที่ออฟฟิศเราก็อาจจะประชุมแบบผ่านซูมผ่านอะไรพวกนี้ได้นั้นระบบการทำงานก็ต้องเปลี่ยนนั้นพนักงานก็ต้องใช้เทคโนโลยีเป็น
ครับครับครับ อืมอืมอืม ครับ ครับครับครับ
เมื่อก่อนรู้สึกว่าเวลาประชุมผ่านซูมยุ่งยากไหม
อืมยุ่งยากเมื่อก่อนนี้เนาะ
ยุ่งยากว่าจะเข้าอย่างไรเป็นยังไงถูกไหมแต่
แต่เดี๋ยวนี้ไม่เข้าไม่ได้
แต่นี้เดี๋ยวนี้เปลี่ยนถูกไหมก็ก็ก็เราเชยชินกับมันแต่อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนก่อนถูกไหม
ครับครับครับ อ่า เช่นเดียวกันนะครับหลักสูตรเดี๋ยวภาคเดี๋ยวช่วงสองเราก็จะแนะนำเหมือนกันก็คือ
ฮะ
เอ่อเรียน from home เหมือนกันเนาะ
ใช่
สอนออนไลน์เหมือนกันนะมันง่ายหนึ่งมันง่ายสองมันถูกด้วยแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปได้ตาม
สอนออนไลน์ครับ ครับ
เอ่อเขาเรียกอะไรเนี่ยคุณไม่ต้องเดินทางมา
ใช่ใช่
เนาะมันก็มีหลักสูตรสอนเหมือนกัน
ใช่
ข้อสุดท้ายต้องมีแนวคิด growth mindset
Growth Mindset ก็หมายความว่าหนึ่งเนี่ยเราต้องคิดในเชิงบวกว่าเราจะทำอย่างไรให้ธุรกิจของเราเติบโตทำยังไงให้ยอดขายเพิ่ม นะครับทำยังไงให้ธุรกิจเรามีเครือข่ายเยอะๆถูกไหมฮะเพราะว่า
ทำทำไปเถอะทำทำไปเถอะเดี๋ยวลูกค้าก็มาเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวไม่ไม่ได้เพราะว่าพี่ต้องมี mindset ก่อนว่าพี่จะเอาเงินสมมติยกอย่างนะชอเปิดหนึ่งสาขาหนึ่งล้านบาทถูกไหมปีหนึ่งก็คือสิบสองล้าน
ครับ ครับ
ถูกไหมแต่ถ้าพี่เปิดสักสาขาที่หนึ่ง หนึ่งล้านสาขาที่สอง หนึ่งล้านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถูกไหมเราก็สามารถมียอดขายมากขึ้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเราผู้ประกอบการก็ต้องคิดก่อนว่าเราจะมีความสุขตรงไหนถ้าผมบอกว่าผมมีแค่สี่สาขาผมมีความสุขแค่นี้ก็โอเคแต่ถ้าพี่บอกเฮ้ยผมอยากอยากต้องหาเงินเยอะๆไว้สำหรับ
อืม อ่า อ่าอ่าอ่า
ดูอนาคตอาจจะมีสักเดือนละปีละร้อยล้านอะไรแบบนี้อันนี้อยู่ที่
ครับครับ อืม
mindset ของผู้ประกอบการ
คือถ้าเรามี
ฮะ
แนวคิดว่าเราจะโต
ครับ
และเราได้แชร์ความคิดเนี่ยไปสู่ครอบครัวของเราลูกน้องเราทุกคนมันจะมีใจฮึกเหิมด้วยนะ
ใช่ ฉะนั้นพอพี่ได้ตรงนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ยถือว่าไม่มีเงินลงทุนเดี๋ยวนี้เราก็หา
อ่า ครับ
แหล่งเงินทุนได้ธนาคารธนาคาร
ทางนี้แนะนำด้วยไหม
ถ้ามีเราแนะนำให้ได้เราแนะนำให้ว่าโอเคต้องไปธนาคารไหนธนาคารไหน
อย่านอกระบบอย่ากู้นอกระบบ
ระบบนะครับแล้วก็
เดี๋ยวจากความสุขกลายเป็นความทุกข์
และอีกอันหนึ่งก็คือระบบก็คือระบบของแฟรนไชส์เราเรียกว่าหาคู่ค้าทางธุรกิจ
อืม แนะนำด้วย
แนะนำด้วยแนะนำด้วยว่าเฮ้ยถ้าคู่ค้าธุรกิจเป็นยังไงเป็นยังไง
แนะนำด้วย อ่า
เพราะส่วนหนึ่งใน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 ตัวของหลักสูตรเราก็ทำระบบแฟรนไชส์ด้วยเราเราก็อยากอยากบอกว่าการขยายธุรกิจแฟรนไชส์นี่คือเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ในรายการของเราเคยแนะนำแล้วก็มีเรื่องของแฟรนไชส์มานำเสนอหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียแต่สิ่งหนึ่งก็คือข้อดีของแฟรนไชส์ก็คือถ้าเป็นแฟรนไชส์ที่เขาแข็งแรงอยู่แล้วอ่ะคนคนผู้ซื้ออ่ะเขารู้อยู่แล้ว
ฮะ ฮะ ฮะ
เมื่อไปปุ๊บคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลย
เออ
ตัวแบรนด์เขาชัดเจนอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นการเรียนรัด
เรียนรัด
ใช่เพราะว่าถ้าพี่ไปเริ่มหนึ่งสองสามถูกไหมอ่าหนึ่งสองสามสี่เนี่ยช้าไหม
อ่าเรียนรัด อ่า ช้า
ช้าแต่พี่ว่าพี่เรียนหนึ่งถึงห้าเลย เรียบร้อยถูกไหม
อยู่ดีไปหกเลยอ่ะ
เออไปหกเลยถูกไหมมันก็ประกอบถูกไหมมันก็จะมีข้อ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 ดีและข้อเสียที่แตกต่างกัน
อ่า ครับ ครับผม
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนรุ่นใหม่นะ
อืมอืมอืม
แล้วคนรุ่นใหม่นี่เดี๋ยวนี้เขาอาจจะเรียนเรียนรัดถูกไหม
ครับ
สามารถที่เข้าไปซื้อธุรกิจแฟรนไชส์ทำอะไรพวกเขาได้ถูกไหม
แต่ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าอาจจะบอกว่า
อ่า
มันไม่ภูมิใจเนี่ยเป็นซาลาเปาของอัวของอาอาอากงที่ที่อันนี้มา
ครับ ใช่ใช่
ก็โอ้โหมันมันถามว่ามันภูมิใจมันก็ภูมิใจแต่มันช้าไง
ใช่
มันก็ช้าอันนั้นคือแต่มันแต่แต่มันเป็นข้อดีเพราะว่ามันเป็นเป็นสินทรัพย์มันเป็นองค์ความรู้ของตระกูล
ครับ ครับ
อ่าแต่ก็ช้าซันแฟรนไชส์ก็เร็ว
ฮะ ใช่แต่มันจะมีหลักเกณฑ์ก่อนว่าการที่เราจะพัฒนาและเลือกแฟรนไชส์เนี่ยเราต้องดูก่อนว่าพื้นฐานก็เป็นยังไงถูกไหมแบรนด์ก็เป็นยังไง
ครับ ครับ
การบริหารการจัดการก็เป็นยังไงอันนี้ต้องดูฮะ
ซึ่ง โค้ชบ๊อบจะสอนจะแนะนำในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาสนทนากันต่อในหัวข้อปลุกชีพร้านอาหารให้รอดได้อย่างไรสักครู่เดียวครับ
เตรียมปุ๊บเสร็จนะมาทำเครื่องดื่มตรงนี้มันก็จะง่าย ดังนั้นดังนั้น ratio ตรงนี้เนี่ยมันก็จะง่ายตรงนี้ไปถูกไหม แล้วก็หันข้างหลังเนี่ยคืออะไรทำน้ำแข็ง ตรงนี้เนี่ย sizing ประมาณ เอ่อแปดสิบเซน ว่าเก้าสิบก็เยอะไปถูกไหมเราใช้แค่แปดสิบเซน ถูกไหมก็จะแปดสิบเซนตรงนี้ ฉะนั้นก็ดีไซน์ดีไซน์ระหว่าง ระหว่างหนึ่งคนก็คือแคชเชียร์กับบาร์น้ำก็อยู่รวมกันได้ตรงนี้ถูกป่ะ เออนี่น่าจะเป็นเคาน์เตอร์ไป นะนี่ก็จะเป็นพวกตู้เย็น นี่มีตู้เย็นหรือว่าพวกตู้เย็น
ตู้เย็นมีหนึ่งตู้ข้างหน้าค่ะกับด้านหลังเอาไว้เก็บของ
อ่า ตู้นี้เก็บของว่า
ใช่เป็นตู้เย็นค่ะไว้แช่พวกท็อปปิ้งอะไรพวกเนี้ยค่ะอาจารย์
และอันนี้อันนี้ตู้เย็นในตัวแบบนี้ก็ค่อนข้างดีนะมันก็จะเป็นตู้เย็นเก็บสินค้าได้ครับ
ที่เราปิดเอาไว้อันนี้เป็นห้องอาจารย์
เออ
เรานะคะแต่ถ้าเขาใช้ห้องเดียวเราก็จะแยกมาเราก็จะกั้นห้องให้แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนึ่งกับสอง
เออ สอง
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะข้างล่างโต๊ะข้างล่างเริ่มจากตรงนี้โต๊ะหนึ่งหนึ่ง
คือว่า โต๊ะข้างล่าง หนึ่ง
สองสามสี่ห้าแล้วก็หกด้านในตรงนู้น
สองสามสี่ห้าหก หก
เจ็ดแปดแล้วก็อันนี้ในห้องข้างล่าง
ออกข้างล่างสองห้อง
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือ layout ร้านถูกไหมฉะนั้นทุกร้านถ้าเรามีเนี่ยเราก็ต้องมี layout ร้านบอกเขาอย่างชัดเจนถูกไหม เออ
อาจารย์เลื่อนได้เลย ก็จะมีสองข้างบน
นะ เอาต่อข้างบน
กับข้างล่าง
เอาข้างบนข้างล่าง
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม ใช่ฉะนั้นฉะนั้นในตัวหนึ่งก็คือหน้าร้านเราก็ต้องดูหน้าเคาน์เตอร์หน้าเคาน์เตอร์ถูกไหมฉะนั้นในหน้าเคาน์เตอร์จะเห็นได้ อันนี้อันนี้อาจารย์ว่าเขาออกแบบเนื่องจากเราทำ เอ่อ concept ของคาเฟ่ไงอันนี้ก็คือถูกถูกต้องคือหนึ่งก็คือแคชเชียร์ พอแคชเชียร์เสร็จแล้วถูกไหมเราช่างก็คือทำเครื่องดื่มแล้วออกทางนั้นถูกป่ะแต่ถ้าอยู่อยู่ไปเห็นสตาร์บัคอะไรพวกนี้มันต้องใช้พนักงานแค่อะไร คนเดียว ก็ได้แล้วเนี่ย